สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกม Saga นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาอัปเกรดแล้วก็ดันพลังรูปปั้นกันในยูเนียนนะ โอเคครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมนี้ทางส่วนของ p e r i p Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่อง แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ขอบคุณใต้คลิปต่างๆ ก็สามารถกดเช่นกันนะครับผมก็สืบเนื่องมาจากเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ทำการอัปเกรดนะครับ ID นี่แหละเซิร์ฟ 12 เนี่ย ที่ได้พลังมาประมาณ 15 ล้านเนี่ย ว่า ระเบิดกระเป๋ามาแล้วก็อัปเกรดเนี่ยก็ได้มาประมาณ 1 ล้านนะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่อีก 2 จุดที่ผมยังไม่ได้ทำนั่นก็คือ จุดแรกก็คือจะเป็นในส่วนของเครื่องประดับนะฮะซึ่งผมมีกล่องประดับเป็นพันเลยอันนี้มันต้องใช้เวลาผมจะทำคลิปแยกให้นะครับเนี่ยผมเหลือประมาณ 600 กว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดกล่องแล้วก็อัปเกรดทำเครื่องประดับทองคำแต่ว่ามันใช้เวลาแต่ว่าในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ มันอยู่ในยูเนียนเนาะ คือ ผมจะบอกว่าในยูเนียนเนี่ยผมก็อัปเกรดไป เกือบหมดแล้วนะฮะแทบจะหมดละมันก็จะเหลืออย่างเทคโนโลยีก็พออัพไปบ้างนะครับ แต่ว่ามันจะมีจุดหนึ่งที่ผมไม่ได้อัพเลยนี่ครับมันจะเป็นค่ายสัตว์ Pixel นะฮะซึ่งค่ายสัตว์ Pixel ตรงนี้เนี่ยผมแค่เปิดเฉยๆเห็นปะผมยังไม่ค่อยได้อัพต่อเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาอัปเกรดต่อกันซึ่งมันก็ต้องเริ่มเปิดหัวมาจากการที่เรารี แล้วก็หาธาตุที่เราต้องการก่อนนะครับซึ่งผมมีไอเทมอยู่ประมาณ 2-3 พันชิ้น ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับวันนี้แล้วก็ แต่ผมไม่แน่ใจว่าขนมผมมีเยอะไหมก็พอมีอยู่บ้าง ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็เริ่มกันจากตรงนี้ นะครับ วิธีการเล่นค่ายสัตว์ Pixel ก็ไม่ยากครับเดี๋ยวผมอธิบายเบื้องต้นก่อนสัก 1-2 นาทีนะก็คือจะมีรูปปั้นทั้งหมด 6 รูปปั้นนะรูปปั้นแต่ละอันเนี่ยความสามารถแตกต่างกันไป ถ้าเป็นนะครับรูปปั้นที่1นะรูปปั้นฝนตกก็จะเพิ่มเลือดนะครับรูปปั้นลมจะเพิ่มโจมตีกายภาพรูปปั้น อะไรเนี่ยอันที่3เนี่ยรูปปั้นเขียวชอุ่มเนี่ยเพิ่ม special attack รูปปั้นสันติภาพเพิ่ม def กายภาพ รูปปั้นอะไรเนี่ย เคารพเพิ่ม special def นะครับแล้วก็รูปปั้นมั่งคั่งเพิ่ม speed เพราะฉะนั้นเนี่ย stat ก็ได้ต่างกันไปซึ่งนะฮะค่าพลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้ไม่ใช่เริ่มต้นตัวนี้เริ่มต้นผมมี 1% ถ้าเกิดว่าผมจะทำการอัปเกรดให้เป็น 2% ผมก็ต้องปลดล็อกช่องที่ 2 ช่อง 3 ช่อง 4 แล้วก็ช่อง 5 นะครับผมประมาณนี้เนาะถามว่าอัปเกรดอัพยังไงครับก็คือทำการเลื่อนขั้นแบบนี้มันก็จะใช้ไอเทมชิ้นนี้ หินลึกลับนะครับกับตัวโคนลึกลับในการอัปเกรดอย่างละ50 50 ก็คือเพื่อเปิดช่องเนาะแต่คราวนี้ก่อนที่เราจะเปิดช่องเนี่ยนะครับ เราต้องทำการกดออกมาให้ได้ท่าที่ต้องการก่อน หลักๆเลยแนวทางการเล่นนะครับรูปปั้นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าโปเกมอนที่เราเล่นเนี่ยเราเล่นทีมไหนบ้าง อย่างผมเองนะครับ ผมจะเล่นทีมบินนะครับ เป็นหลักถูกไหมครับ ทีมที่2เป็นทีมผสมเนาะ เนี่ยทีมที่2เป็นทีมผสม หลักๆผมก็จะเป็นทีมบิน นะครับอ่ะดูทีมที่ผมเล่นก่อนเนี่ยมีบิน มีน้ำน้ำแข็งก็ได้นะ น้ำน้ำแข็ง หลักๆนะมีในบินกับน้ำน้ำแข็ง มังกรอะไรพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องหาพิกเซลที่มีธาตุตามที่ผมเล่นไว้ เดี๋ยวเรามาทำกันนะครับ ก็เริ่มวันที่รูปปั้นแรก อย่างรูปปั้นแรกเนี่ยผมมีน้ำน้ำแข็งหินความมืด ซึ่ง ผมจะเก็บไปก่อนนะครับ เราจะเก็บพิกเซลไปก่อน เราจะยังไม่ใส่นะครับ ผมจะทำเองโดยที่ยังไม่ใส่นะครับ ออกไปก่อน เดี๋ยวค่อยมายัดใส่ที่หลัง เราต้องพิจารณาก่อนนะครับ พิจารณากัน เริ่มที่รูปปั้นแรกเนาะ รูปปั้นแรกเนี่ยจะน้ำแข็งหินมืดดินน้ำแข็ง ถามว่าดีไหมก็มีน้ำแข็งอยู่2อันที่ผมใช้พอดี อย่างนี้มังกรความมืดต่อสู้ อันนี้ผมจะลองรีดูนะครับ ก็วิธีก็กดแก้นะครับนี่ครับ จะใช้อย่างละ2 2 2กดไปก่อน แล้วก็กดหาไอเทมไป นี่พิษน้ำแข็งแฟรี่ไม่ตรงครับ แล้วก็กดไปอีกทีหนึ่ง กดไปอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็ยังไม่ตรงนะ ก็กดไปกว่าจะเจอครับ จะดูสัก3นี่ไงเจอแล้ว นี่ผมได้เลยนั้นผมเอาอันนี้นะครับ ผมก็วางรูปปั้นไปปึ้ง พอวางรูปปั้นเสร็จปุ๊บ มันก็จะสามารถที่จะใช้ รูปปั้นอันนี้ได้เลยเห็นไหมเราก็เอาพิกเซลเรามาใส่ ปึ้งผมก็ไล่ไป นี่แล้วก็เลื่อนขั้นแม่งเลย ผมเจอแค่3ใน5ผมก็เอานะ จริง ที่เหลือจะค่อยว่ากันนะครับ พอเวลาเหมือนรู้สึกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเนาะ เหมือนคล้ายๆแบบว่า เขาเรียกว่านะ เราจะเลือกธาตุเนี่ยนะครับ มันจะเลือกได้แค่3ช่องแรก ซึ่ง1ช่อง2ช่อง อ๋อ เป็นการเปลี่ยนนะ3ช่องแรก แต่เราผมจะไม่เปลี่ยนหรอก ผมใช้แบบนี้ไปเรื่อย อย่างเงี้ย บินมาเขาก็ใส่ได้มา เข้ารวม2อัน เราจะปลดอีกช่องหนึ่งก็ได้นะครับ เราก็เลื่อนขั้น มันจะเปิดช่องที่3 เราก็ใส่พิกเซลของเราไปได้ โอเคปะ เปิดต่อไปถึงช่องที่5เลยยังได้นะเนี่ย พูดถึงอ่ะ เนี่ย มันได้หมดเลยอ่ะ โคตรเจ๋งอ่ะ ดูดิ อ่ะ ช่องแรกถือว่าผมพอใจประมาณนี้นะครับ การที่ผมจะได้4กับไอช่อง4กับช่อง3กับช่อง4เนี่ย ก็ยากอยู่ แต่ว่า1 2 5เนี่ยตรงอยู่นะ เอาแค่3ใน5พอ มันตามแค่นั้นแหละ เพราะของผมก็ไม่ได้เยอะ อ่ะ อันนี้ก็มีมังกรด้วยนะครับ อันนี้ลองแก้ใหม่ดีกว่า อ่ะ อันที่2เนาะ กดแก้ไปไล่ไปเรื่อย อันนี้ไม่ตรงเลยเว้ย พิษไม่มีที่ผมใช้ มีบิน2นะครับ พิษ3ความมืด ขอดูอีกทีได้ เราสามารถ ย้อนกลับมาใช้งานมันได้นะครับ บินผีไฟฟ้า โอ้ นี่น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็งนะ มีมังกรน้ำแข็งแฟรี่ อันนี้ก็ได้อยู่นะ พูดถึงนะ ตึง วางไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันไปดูรูปปั้นที่3นะครับ รูปปั้นที่3เดิมทีผมก็โอ้ไม่มีเลย3เนี่ยอันนี้ต้องล้างใหม่เลย อันนี้ยังพอได้อันที่3นี่คือต้องล้างใหม่เพราะว่ากากมาก ใช้ได้10เหมือนกัน ไม่เจอที่เราต้องการเฮ้ยนี่ไงบินน้ำผีโอ้เจอ แค่2เอาสัก3แล้วพอนะ โอ้โหนี่ไม่เจอเลยนะเนี่ยไล่ไปเรื่อยจนกว่าจะเจอที่เราต้องการ นะครับ เฮ้ยอันนี้ก็ได้นะอันนี้ได้นะโอเค โอเคถัดไปครับเดี๋ยวผมดูอันนี้ก็ได้อยู่ อันนี้ได้อยู่พอได้อันนี้ เหล็กโอ้นี่ไม่มีที่ต้องการเลยอะ แก้อันที่4ใช่ไหม ใช่ปะแก้อันที่4เนาะอันที่4ไม่ได้มีที่ต้องการเลย อันที่4เราก็เลือกอันที่4นะเราก็แก้ไปอันนี้ใช้ทีละ5บินโอ้โหมีแค่ช่องเดียวเอาสัก3ช่องอะ ผมเจอ3ช่องผมก็เอาละ น้ำแข็งผีพลังโอ้ไม่เจอว่ะ ไม่เจอค่อยๆกดไปเรื่อยนะครับ เฮ้ยอันนี้ดีเลยอันนี้โคตรดีนะครับวางเลย ต่อไปรูปปั้นที่5มังกรบินอันนี้ดีอยู่แล้วอ่ะ อันนี้เอาไปก่อน อันสุดท้ายนี่คือไม่ได้เลยนะอันสุดท้ายเนี่ยแม่งเปลืองสุดนะฮะทีละ50แต่ก็ต้องดูอ่ะก็ต้องเอาอ่ะ ดูสัก3ช่องพอ อุ้ยนี่เกือบได้ ผมจะเอาแค่บินมังกรน้ำแข็งนะ หลักๆที่ผมใช้งานอยู่ อันนี้จะเปลืองมากเฮ้ยอันนี้ได้เลย วางเลยจบครับอ่ะเสร็จปุ๊บเราก็ มาใส่พิกเซลกันนะครับ นี่ครับใส่ไปก่อนใส่เท่าที่มีไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยอัปเกรดกันจริงๆเดี๋ยวผมจะไปทำขนมต่อนะครับ ทำขนมต่อ นี่ไงใส่ได้หมดเลย นะก็เดี๋ยวมาปลดล็อกกัน ก็จะเป็นการเลื่อนขั้นนะครับ 1 2 3ผมเปิดเฉพาะที่ต้องการก่อนแล้วกันนะ ไหนขยับเข้าไป อันนี้เปิดได้ถึง4เลย ผมจะเปิดถึง4นะ1 2 3ทีหนึ่งโอเค ไล่เปิดไป อันนี้จะเปิดไปอู้นี่เปิดได้ถึงสุดเลย อันนี้เปิดไปเพราะว่าไฟผมก็ใช้อยู่ ได้บินมาหมดได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วก็ ถ้าเปิดทุกช่องจะเป็นกรอบสีทองนะ อันนี้จะเปิด ถึง4พอนะครับ1 3โอเคช่องสุดท้าย เปิดถึงมังกรเลยนะครับ1 2โอ้หมดพอดีนะครับเกือบไม่พอนะ อันนี้ก็ใส่พิกเซลไปเดี๋ยวเราจะมาหาพิกเซลกันอีก step หนึ่งนะ ก็พอมีบ้างเว้ย อ่ะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวทำการนะครับ ย่อยก่อนนะครับ ก็วิธีทำก็ กดถอดรูปปั้นถอดเยอะนะครับ กดถอดเยอะก็คือเลือกเอา แล้วก็กดถอดยืนยัน มันจะได้ของคืนนะ อย่างนี้ก็เหมือนกัน เราก็กดเลือก แล้วก็ถอดทั้งหมด ผมจะใช้แค่ อันที่ผมติดตั้งเท่านั้น ที่เหลือผมย่อยสลายหมด เพราะมันไม่ได้ใช้ไง เราก็ย่อยออก ผมว่าทุกคนจะเข้าใจวิธีการเล่นระบบนี้นะ ย่อยทีละ20ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นแบบนี้ให้ดูเพราะว่ามันเสียเวลาไง ถ้าเกิดผมเล่นป้ายดีใหม่เนี่ยมันจะกินเวลาไปเยอะเลย ผมก็พยายามทำคลิปแยกออกมาให้เราเห็น นี้ก็ถอดออกไป โอเค มันก็จะได้ไอเทมมา คราวนี้เนี่ยผมจะตัดสินใจผมจะอัปเกรดมันไปเลยแล้วกัน ไอ้ที่มันคงค้างผมก็จะเปิดแม่งไปเลย เปิดไปเลย แค่เปิดเนี่ยได้มา100,000แล้วนะ แค่เปิดช่องนะ ผมยังไม่ได้อัปเกรดเลยนะ ผมแค่เปิดช่องเฉยๆนะครับ เนี่ยแค่เปิดช่องก็ได้พลังมา ช่องหนึ่งก็เป็นหมื่นๆอ่ะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดช่องครับ เปิดนะ เปิดปุ๊บก็ได้เป็นหมื่นละแป๊บเดียว ช่องสุดท้าย จบเลยครับ อุ้ยของหมดพอดีเป๊ะเลยนะครับ ผมก็จะได้5ช่องทั้งหมด ช่องทั้งหมดเนาะ คราวนี้แหละมันอยู่ที่ พิกเซลแล้วล่ะ โอเค ไอ้ตรงพิกเซลอ่ะตอนเราเลือกใช้งานอ่ะเราดูค่าพลังด้วยนะครับ ว่ามันให้อะไรเรา แต่วันนี้ผมใส่ไปก่อน เดี๋ยวผมจะเอาพิกเซลเนี่ย ไปย่อยนะครับ ก็เดี๋ยวย้อนกลับมาตรงนี้ นี่ตรงสัตว์พิกเซลตรงนี้ สำหรับสัตว์พิกเซลนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนนะ มันก็จะได้ในส่วนของไอติมมา ผมเรียกไอติมแล้วกัน ไอติมตัวนี้มันจะเป็นไอเทมอัปเกรดนะครับ ในส่วนของพิกเซลของเรา เนี่ยพอเราปล่อยจะได้ไอติมมาอย่างละ1ชิ้น ผมจะย่อยทิ้งหมดเลยนะ เอาเริ่มกันใหม่ เก็บแค่ spear ไว้1อัน ผมก็ได้ไอติมมานะครับ เราจะมาหาพิกเซลจากของเล่นขนมตรงนี้นะฮะ คราวนี้เนี่ยจะบอกเรื่องนึงก็คือตรงพิกเซลเนี่ยสีม่วงขึ้นไปอ่ะผมจะหาสีม่วงขึ้นไป สีม่วงขึ้นไปเนี่ยมันจะมี2 stat นะครับ สังเกตไหม เราก็ต้องเลือก stat ที่เหมาะสำหรับโปเกมอนของเรานะ ใส่กายภาพใส่เวทแต่นะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ต้องเลือกเยอะใส่ไปก่อน แต่เวลาเรากดอัปเกรดอ่ะ เรากดอัปเกรดเฉพาะไอเทมที่เราใช้งานนะครับ อย่างเงี้ย ผมใช้ตรงนี้ผมก็อัปเกรดไป เนี่ยในค่าพลังมันขึ้นมาปะอัพไปเลย อัพสัก10กันก็ได้ เนี่ยอัพค่าพลังมา แล้วก็ดูค่าพลังที่เราใช้งานนะเนี่ย แจ่ม อันนี้ตรงสายอยู่ เราก็ดูแค่นี้เอง อัพไป อันนี้ก็โอเคอะ อะไรที่เป็นสี ม่วงๆนี่ผมยัดหมดอะ อย่างเงี้ยดีนะครับ อันนี้คือใช้ได้หมดเลยอะ โคตรดีเลย ดูดิ อัปเกรดไปเลยนะครับ ของดีมากนะครับ ดูดิ นี่ผมได้พลังมา200,000แล้วนะ อัปเกรดแค่นิดเดียวเอง เนี่ยเหมือนกันนะครับ อัปเกรด ผมก็จะอัพสีม่วงก่อนนะครับ ไอ้พลังไม่ขึ้นไม่ต้องไปตกใจนะมันเป็น bug อยู่จริงๆมันได้พลังกันหมดละ มันเป็น bug ของมัน เรามาทำขนมกันดีกว่า ก็สูตรสำเร็จแต่ผมไม่มีนะผมก็จะยัดรัวๆไปก่อน ก็ทำไปเรื่อย เราสามารถทำต่อเนี่ยได้สีม่วงมาสีม่วงขึ้นไป นี่ได้สีอุ้ยได้สีทองด้วย ว้าวอุ้ยได้ DKU ย่อยไปนี่สีม่วงปึ๊บเลย ไอตัวที่เป็นไคริวอ่ะมันดีนะไคริวมันให้ stat ของมังกรแล้วบินด้วยผมก็เล่นอยู่แล้วด้วย อ่ะหมดเกลี้ยงใช่ไหม นี่ก็ได้มั้งปึ๊บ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 ผสมไป เนี่ยจัดต่อไปเรื่อย เดี๋ยวไปย่อยทิ้งได้ครับเอาไปติมไปอัปเกรดแทน เดี๋ยวได้พึบเลย เราก็ย่อยของเราไปนี่ได้สีม่วงมาโอ้ยรอบนี้ได้น้อยอ่ะ ใครมีสูตรสำเร็จตรงนี้บอกผมหน่อยแล้วกันนะ ขนมหายากข้างล่างโอ้กากมาก ขนมธรรมดาจะดีกว่า <laughs> ขนมธรรมดาแม่งก็ได้เต็มที่ก็สีฟ้าว่ะสีม่วงแม่งแทบจะไม่ออกเลย ออกบ้างนะ ไล่ทำไปเรื่อย นี่แหละผมถึงบอกว่าทำไมต้องทำคลิปแยกมาเพราะมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ นะครับไล่ทำไปเรื่อยนะครับ นี่ผมกำลังย่อยขนมธรรมดานะที่เป็นสีแบบเบสๆอะ ไล่ไปมันก็จะได้ม่วงมาบางส่วนนะครับ เนี่ยได้ม่วงมาม่วงจะเป็น2 stat นะครับ เราก็ไล่กดไปถ้าเป็นสีฟ้าจะได้แค่ stat แถวเดียวผมก็พยายามหาม่วงขึ้นไปอ่ะ มันได้ค่าพลัง2แถวก็กดไปเรื่อยได้สีม่วงเยอะอยู่นะรอบเนี้ย รอบเป็นกรีแม่งไม่ได้เลยได้น้อยมาก พอประมาณนี้ไล่ทำไปเรื่อยนะครับต่อไปเป็นขนมที่มีเม็ดๆตรงกลางนิดนึงกดไป ไล่ทำไปเรื่อยเดี๋ยวผมจะย่อยอีกทีนึงเนาะ อ้าวช่องพิกเซลเต็มแล้ว โอ้โหได้สีม่วงมาเยอะมากครับผมจะย่อย นะครับ สีฟ้าออกหมดเลยนะ เพื่อที่จะเอาไอติมเนาะเราจะเอาแค่สีม่วงเท่านั้นนะครับ คิดว่าน่าจะเพียงพอย่อยไปเรื่อยทำไปอย่างเงี้ยให้หมดนะครับ ก็ได้ไปย่อยสักระดับหนึ่ง ต่อมาก็เดี๋ยวมาใส่พิกเซลกันหน่อยนึงอันไหนที่ใส่ได้ นี่ก็จะเป็น status ของเรานี่ถ่ายแทนเลย เนี่ยเฮ้ยนี่ก็ใส่ได้เลย อันนี้เพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม speed นี่ไงเพิ่ม speed ดีกว่า น่าสนใจ อันนี้ม่วงหมดแล้วนะครับ จริงๆมันก็มีของมันอยู่นะ เราก็เลือกเอาเราเอา stat ไหนอะ อันนี้อ่ะเฮ้ยนี่ไงนี้ใส่แทนได้ เลื่อนเอาครับ อันนี้ก็ใส่ได้ครับเลือกเอา stat ไหนโจมตี โจมตีดีกว่าอ่ะได้มา อันนี้นะครับอุ้ยสีทองด้วย เป็นมิวปะมิวพิกเซลนะหายากมาก อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ มี stat ไหนเนี่ย โอเคแถวที่4อันนี้ เพิ่มได้นะครับ นี่เขารวมเลย โหได้มาเกือบ300,000แล้วอะ แค่อัพพิกเซลเองนะฮะทุกคน นี่ยัดไปเลยเห็นไหม อันนี้ก็เหมือนเดิมอันนี้เพิ่มเข้าไป แล้วก็นี้ อันนี้ก็เพิ่มได้นะครับ เลเวล5 Dragonite Dragonite อันนี้มันได้แค่แถวเดียวเนาะ นี่ครับอันนี้ไม่มีนี่คาโบโตคาโบท็อป โกเลมอุ้ยโกเลมดีว่ะ ไปยัดเข้าไป นี่คาโบโตคาโบท็อปเนี่ยยัดเข้าไป นี่ครับนี่ยัดเข้าไปเลย โอ้ได้เยอะมากนะครับเดี๋ยว ไหนเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะ ดูค่า stat ด้วยนะครับที่เราสนใจ อันนี้จะเหมือนกันอันนี้ก็จะเหมือนกัน เนี่ยเราอยู่ที่เรานะเดี๋ยว speed ดีกว่านี่อัปเกรดไปด้วยก็ได้เกือบหมดนะ เราก็ไล่อัปเกรดของเราไป อันนี้ผมก็จะย่อยสลาย ที่เป็นในส่วนของสีฟ้าหมดละเพราะว่า เราได้มาแล้วนะครับ เราใส่ไปแล้วนะครับสีฟ้าพวกนี้ก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรละเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ผมเลือก stat ของผมแล้ว ไล่ทำไปเรื่อยนะครับ เหลือไว้หน่อยนึงนะครับเก็บเอาไว้ ก็ทำการอัปเกรดได้นะบางอันสามารถอัปเกรดได้เลยนะครับที่เราใส่เพิ่มเข้าไปใหม่ ผมก็จะใส่พวกอันนี้เข้าไปก่อน เอาแค่เลเวล10พอเอาแบบ ให้เท่าเทียมกันนะครับ ไล่อัปเกรดไปเรื่อย เนี่ยได้มาประมาณ300,000ละ นี่แหละ เหตุผลว่าทำไมถึง ไม่อัพใน การอัปเกรดสนองประจำเดือนนะครับเพราะว่ามันเยอะ ในแต่ละเดือนประจำเดือนที่ผมอัพนะครับ มันก็แค่ของในกระเป๋าก็เยอะแล้วอะมาเจอพิกเซลกับเครื่องประดับอีกโหตาย หมดเวลาพอดีแล้วสักชั่วโมงเนี่ยอัพคลิปอะ ทำแยกดีกว่า จะได้เห็นขั้นตอนด้วยว่าผมมันอัพมาจากไหนอะไรเงี้ย อันนี้เป็นระดับสีทองแต่ว่ามี stat แถวเดียวเนาะแปลกดีไปแต่มันหายากนะ เฮ้ยอัพเกินเว้ย ยังไงอัพไปเลย อาจจะได้เลเวล10ไม่หมดหรอกแต่ว่าโหได้มา ทำเล่นไปนะอาจจะได้ถึงครึ่งล้านได้เลยนะ ผมแค่สีม่วงก็พอแล้ว เวลาเราไปย่อยไปไอติมมันก็จะได้เยอะอยู่นะ ได้คืนเยอะอะไรเงี้ย ดูดิ500,000ไปเดี๋ยววันเนี้ย จบไปเลยที่500,000ป่ะ ความพยายามว่ะจบเลยที่500,000ป่ะ โอเคไหม บางทีบางตัวผมก็กดเกินนะ เฮ้ยแจ่ม อัพเลยไม่พลังไม่ขึ้นมันบั๊กนะฮะจริงๆมันได้ทุกตัวแหละ อ่ะ อุ้ยนี่ได้ stat เยอะมากเลยอะ มันให้ stat โคตรเยอะเลยตัวมันเนี่ย stat นี้ได้เยอะมากเลยอะ โอ้โคตรแจ่มเลยว่ะ แต่พออัพตรงนี้แม่งขึ้นเว้ย <laughs> จัดไป500,000โอ้โหโอ้โหอย่าทำไปเล่นไป500,000ครับผม โอ้โห อัพพิกเซลได้ครึ่งล้านนะทุกคน โอ้โหหมดแล้วนะ ของผมแทบจะไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะ เดี๋ยวขอไอ้ตรงนี้เลย หมดแล้วมั้งอ๋อนี่ยังพอเหลืออยู่นะโอ้โหแต่ว่าอัพไปหมดแล้วไง ก็เหลือแค่พิกเซลนี่แหละเนี่ยพิกเซลก็ยังพอมีบ้างเล็กๆน้อยๆมันเป็นแค่ item เด็กๆนะฮะ มา อันนี้ต้องทำเพิ่มได้ เอาเป็นว่าวันนี้ได้มา500,000นะครับ อัพพิกเซลได้มาครึ่งล้านอ่ะ แป๊บเดียว10กว่านาทีนะครับ ผมว่าของที่เก็บมาผมไม่ได้สูญเปล่าแน่นอนครับ ใช้งานได้จริง โอเค ค่อยๆอัพไปใช้ให้หมดนะครับเก็บไว้ทำไมถูกไหม อะไรที่มันผสมผสานกันได้ก็กดใช้แม่งไปเลย ไปจบ อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าไม่น่ามีแล้วนะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับนี่ก็ที่ใช้อยู่ก็ดีอยู่แล้วนะ อันไหนที่เป็นสีฟ้าผมก็นั่นไงได้เพิ่มมาอีกเห็นไหม โอ้โหไม่ต้องสืบเลยเห็นไหม เต็มเต็มเหลือแค่อัปเกรดนะครับเต็มอันนี้ไม่เต็มยังขายอีกช่องหนึ่ง อ่ะโอเคก็ถือว่าดีนะครับอันนี้ที่เป็นสีฟ้าล่ะ ก็ไล่เปลี่ยนซะอันนี้มี อ่ะคร่าวๆเนาะก็ประมาณนี้ เบ็ดเสร็จนี่ จัดรูปปั้นไปเต็มแม็กเลยอัพไปบางส่วนถือว่าเป็นท่าที่ผมใช้งานด้วยนะครับขาดแค่2ช่องเองก็จะครบแบบ6แถว6แถว6แถวหมดเลยนะ พลังนะครับวันนี้ได้มาค่อนข้างเยอะนะครับครึ่งล้านเอาง่ายๆเลยอัพพิกเซลแค่10กว่านาทีได้ครึ่งล้านนี่ครับได้มา 520,000โอเคครับผมก็ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again.